มา
เอาดิล่ะ สับหน่อไม้
เอามาไปแกง
โอ้ หน่อไม้ออกเพียบเลยพี่น้องเอ้ย สับให้หมดเลย แกง
อันนี้ด้วยมันสิ ตายค่ะ
เอ้ย หดน้ำอยู่นี่ตายบ่
เห็นบ่ ออก
โอ้ ออกเพียบเลย หดน้ำมันออกเพียบเลย
เห็นบ่
หนึ่งหน่อ
แตก
เป็นไร ไม่มีดินเนาะ
น้ำมันบ่พอ
สองหน่อ มักหลาย เมียข่อยหน่อไม้
มัก สมมัก อันนี้ก็แตกออก มีแต่หน่อ
และสับ แล้วไปเลยหน่อนั่น เออ มันแก่โพด
มันแตกทั้งข้าง มันบ่ได้ขึ้นจากดิน มันแก่
นี่ ไผ่สร้างมนต์ นี่หน่อหนึ่ง หักโลดเฮ้ย
พอดีต้ม พริกกะปิ
ก็ฝั่งนู้นไม่มี
ตาย เอามาก่อนของกลาง
นั่นน่ะ หน่อหนึ่ง
ถ้าได้ตายดึงออก เกิดสิขาด
โอ้ กำลังกินเลย กรอบแกรบกรอบแกรบ
แกง
พอดีแกง
เอาอีกไหม
พอละ เดี๋ยวก็ซื้อมาปลูกอีก ปลูกดอกไม้อีก ปลูกไม้ไผ่ด้วย ไผ่นี่มาปลูกด้วย ไปกินดอกมัน พอดีแกง ต่อไปกับหัวปลี หัวปลีนี่ไง หัวปลี จักสิได้กินหน่วยบุเขือเขือเนี่ย บักนาว ฝนนี่ครึ้มมาอย่างดีเลย อย่างดิบดีเลย แล้วซาด โอเค เบิดละมั้งเฮ้ย คุมมาอีกหน่อหนึ่งนะ ผลงาน โอ้ กำลังกินเลย โอ้ เอ้ย มาหดน้ำตะไคร้ อย่างงามเลย ตะไคร้ บรรยากาศหลังบ้าน ตรงนี้ก็ไว้ปลูกบักแตง ปลูกบักอึ ปลูกบักสาลี ชะอมเด็ดหน่อย ชะดมนะ บัดนี้เฮาก็สิมาเก็บชะอมบัดนี้ หรือผักขา โอ้ย บ่มีไผมาเด็ดมาตัด มันบ่แตกยอด กูดๆ ไปเลย ต้องตัดพวกนี้ ปลีกล้วยก่อน โอ้ 310 องศาเลย